โอเค วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว AonglyTV อีกเช่นเคยนะครับ มาต่อกันเลยสำหรับ part ที่สามนะครับผม โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมาก <laughs> แทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะแม่ โอเคในสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปลงบอสนะครับคุณผู้ชมเป็นบอสโกเลมนะครับผมสีแดงนั่นเองนะครับผมไอ้ถ้ำนี้มันจะเป็นถ้ำ hunter นะครับพอเราสังหารบอสโกเลมนี้ได้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ของประมาณนี้เลยนะคือผมลงไปแล้วผมรอบนึงแล้วผมได้ของมาแบบโคตรจะเวอร์เลยนะครับคุณผู้ชมเออนี่ไอ้บอสโกเลมตัวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเราไม่ปรับไอ้ damage ตัวละครเราโหดๆมาเนี่ยผมต้องใช้ปืนลูกซองครับผมสามกระบอกนะพังเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้ อาร์ พี จี กระบอกหนึ่งนะครับผมพังนะครับของผมพกไปได้แค่นี้นะครับคุณผู้ชมเออมันหนักนะครับผมพกขนาดนี้แล้วก็เนาะนี่สิ่งที่เราใช้ก็คือร่มนะครับผมแล้วก็ไอ้ grappling hook นะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็ลูกซองบูปรินอันนี้นะครับผมที่ผมได้มาตัวนี้ก็ damage ร้อยหกสิบนะครับผมก็ยังไม่ได้เวอร์อะไรมากครับผมยิงเม็ดละห้าร้อยเองนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคป่ะแล้วก็มี อาร์ พี จี นะครับผมแล้วก็มียาเพิ่มเลือดเนาะป่ะ let's go เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่านะอืมเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะครับว่าจุดที่เราไปลงมันอยู่ตรงไหนนะครับว่าเข้ายังไงนะครับผมข้างในนะครับเออมันจะมีพวกงูพวกตะขาบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแบบยากสะใจนะครับผมนะ <laughs> ยากยากสมใจเลยถ้าผมคราวนี้ปรับอะไรมาวะเนี่ยนะครับปรับโคตรเวอร์โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อยู่ตรงหน้าถ้ำแล้วกันเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะจุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือเออมันจะมีไม้นะครับผมนี่ไม้ redwood นะครับเออหักอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงริมน้ำนี่เลยแล้วก็บินลงไปนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะเจอกับเนี่ยหน้าถ้ำเนี่ยโว้ยหน้าถ้ำน่ากลัวอย่างเลยนี่อันนี้นะครับเออคือในคอมผมเห็นเขาเอานกไอ้ไอ้นี่เข้าไปได้ด้วยนะครับผมแต่ผมเอาเข้าไปไม่ได้นะเอาเข้าไปแล้วมันให้มันไม่ให้บินนะครับโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าก่อนจะลุยก็อย่าลืมวางเตียงไว้ด้วยนะครับเราวางหน้าถ้ำได้ไหมวะเนี่ยวางไม่ได้เว้ยกดวางไม่ได้เว้ยเฮ้ยกดอะไรไม่ได้เลยเป็นไรวะเกมเอามาวางข้างนอกก็ได้วะนี่ไง วางไปเลยเอาเฮ้ยดีโลแป๊บนึงนะครับอืมอย่ายุ่งเลยน้องนะครับผมโอเค วางไปนะครับรู้สึกว่าจะวางข้างในถ้ำไม่ได้นะครับอ่ะพอถึงหน้าถ้ำนะคุณผู้ชมแล้วก็ save ไว้เนาะอืม save แล้วก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับการ save นะโอเคโอเคออกไป save เกมมาเมื่อกี้นี้อยู่มันก็มี buff น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาให้อยู่พอดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าซื้อไว้ตั้งแต่ต้นเกมเนาะมันก็เลยจะแจกนะครับผมตอนที่เราออกเกมเข้าใหม่เนาะเออโคตรดีนะครับผมวันละครั้งนะครับผมวันนี้งั้นก็ทำการ craft ร่มชูชีพมาเพิ่มเลยครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะวิ่งนะครับผมจนไปถึงจุดพักนะตรงนี้นะครับ ไอ้ถ้ำนี้เออด่านแรกมันจะเป็นไอ้ลูกดอกอับจะพิษนะครับผมโคตรอันตรายนะครับโอเคขาลมเสร็จแล้วไปเลยน้อง โอ้โอ้ยโดนกี่ดอกวะเนี่ย โดนกี่ดอกไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้กระโดดกลางร่มไปก่อนฮึบ โอเค ให้มันข้ามมาฝั่งนี้ครับ อ่า แล้วก็กระโดดกลางร่มไปข้างหน้าอีกรอบหนึ่ง โอเค ตัวนี้คือจุดพักนะครับ เราสามารถยืนพักตรงนี้ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถยืนพักตรงนู้นได้นะครับ เพราะว่าตรงนู้น แมงมุมมันจะเกิดเรื่อยๆเลยนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ต่อไปเลย ไปไปไปเดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์นะผมก็ค่อยๆไต่ไปเนาะ ถ้าตกเหวไปคือโดนเล่นแน่นอน ถ้าตกเหวไปนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ อืม ขอหน่อย ขอสักหน่อยตรงนี้นะครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวยิงล่อมาเยอะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใช้ อาร์ พี จี เนาะ ไม่ก็ใช้ลูกซองนี่แหละนะครับผม เปิดไป เปิดทางไป นี่ โอ้โห ทั้งตะขาบ ทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมด อันนี้เยอะมากเลยนะครับ โอเค แมงมุมมาละ <laughs> รำคาญไอ้แมงมุม มานี่ไอ้แมงมุม อาร์ พี จี ไปกิน โอ้ยอาราดิโอ อาราดิโอ นี่ไง โดนบ้างไหมวะเนี่ยนะครับ โอ้โห แมงมุมมาใหม่อีกแล้ว โคตรเยอะ อือจะมาทำไมกัน นี่ไง เอาลูกกระสุนไปกิน โอเค ผมคิดว่าน่าจะวิ่งไปได้แล้วมั้งนะฮะผมประมาณนี้ อ่ะเตรียมเก็บบุ้งกันพร้อม เดี๋ยวซ้ายฮะ ไป วิ่งเลี้ยวซ้ายยาวไป อย่าไปมองข้างหลัง ถ้ามองข้างหลังคือโดน เออ ข้างหลังมีแต่งูกับแมงมุม เอ้ย เข้าไปเลยเข้าไปเลย อย่าหันหลังกลับมานะไอ้น้อง แล้วก็กระโดดเลี้ยวซ้ายฮะ ไปทางนี้อึ๊บ ยิงแก้พุกครับผม โดนไหมวะ ไม่โดน โอเค โดนแล้วนะครับคุณผู้ชม เสียแก้พุกไปสามอันเลย นี่ เสียงเป็ด โอเค คราวนี้ก็ให้มันไหลยาวไปนะครับ ก็มาจอดตรงนี้ ก็วิ่งอ้อมไปนะครับผมจนกว่าจะถึงรูปปั้นนะครับ เราจะยิงเข้าด้านขวานะครับ ต้องยิงแม่นๆหน่อย ฮึบตรงนี้ โอเคนะครับ นี่มันจะเป็นทางเข้าตรงนี้นะครับผม อ่ะ ฮึบ อึบเอออย่ามาขวางทางไอ้น้อง อย่ามาขวางทางไอ้งู โอเค แม่ มา ตรงนี้ก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับ ใช้ร่มชูชีพข้ามไปเลย อ่ะ คราวนี้ก็ให้เรานะครับผมเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับ ก็จะเจอกับทางเข้าไปหาเจ้าบอสโกเลมนะครับผม เมื่อกี้เป็น Artifact Hunter นะครับ อ่ะยิงแค่พวกไปนะครับ ปกติมันจะมีไอ้คริสตัลบังไว้อยู่นะครับ แต่นี้คริสตัลของผมมันล่องหนเฉยเลยนะครับ คริสตัลล่องหน เบื่อเว้ยนะครับผมวันๆเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ คริสตัลล่องหนก็มา โอ้ ชีวิตนะครับ โอเคขุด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 ออกไปขุดออกไป อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นห้องบอสแล้วนะครับคุณผู้ชมก็รอตัวหนังสือขึ้นให้ครบนะครับ ไม่ก็รอ barrier ขึ้นนะเราถึงจะต้อง ไปอยู่ในจุดที่เราอยู่นะครับ เออ นี่นี่นี่ รอรอก่อนรอก่อน รอตัวหนังสือขึ้นก่อนนะครับโอเคไปเลยทีนี้นะครับ ยิงขึ้นไปเลยตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดยิงฟรีของเรานะครับผม อ่าฮะ นี่ทีนี้ก็ขุดคริสตัลไปเลย เออคริสตัลพวกนี้มันบังนะครับผมเดี๋ยวจะยิงโดนคริสตัลน่ารำคาญนะครับ โอเค มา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  โอเค นี่ อ่ะไอ้โกเลมมาอยู่ตรงนั้นนะครับผมยิงปลุกมันมาเลย อือ มันโหดมันโหดไอ้โกเลมมันโหด เฮ้ยจะคว้างก้อนหินว่ะ หลบหลบ <laughs> เราโดนทีนึงเราอาจตายได้เลยนะครับผมถ้าเราไม่มีชุดเกราะดีๆนะครับ ของผมน่าจะโดนสองทีนะครับเพราะว่าใส่ชุดเกราะบูปรินมาอยู่นะครับ หลบหลบหลบ เออหลบหลีกหลบหลีก อืม นี่ไง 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 อ่ะก็ยิงไปอย่างนี้แหละนะครับคุณผู้ชม เออก็ชาร์จกระสุนครับ รอจังหวะที่มันจะขว้างก้อนหินฮะจังหวะหลบ อืม นี่ไง เออ เออ มามามา ต้องหลบฮะต้องหลบ เดี๋ยวลองใช้ อาร์ พี จี ดินะครับ นี่ไง เจ็บบ้างไหมก็ไม่รู้นะครับ แหมเลือดหกหมื่นนะครับผม เออ โอเคขว้างก้อนหินแล้ว ออกมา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 น้องอืมออกมาน้อง เท่าไหร่ละห้าหมื่นแปดโอ้ โคตรหนา ยิงทั้งวัน โอ้โคตรหนาเลยนะครับผมยิงทั้งวัน โอ้โอ้ยยิงดักทางมันโถ่เสียไปเลยลูกหนึ่ง นี่ไง นี่ไง โอเคโอ้มันขว้างก้อนหินโคตรไวเลยนะ นี่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อืม ผมคิดว่าน่าจะเอา crossbow ยิงเอานะครับ เออ crossbow มันเจาะเกราะไอ้ golem ได้นะครับ โคตรแปลกนะครับกระสุนเจาะเกราะไม่ได้ crossbow ยิงได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคนี่ไง ยิงไปฮะยิงไปทั้งวันครับผมวันนี้ ยิงจนกระสุนหมดนู่นแหละฮะ อ่ากระสุนหมดก็หลบก่อนนะครับ ปึ๊บโอ้โหดูมันขว้าง ขว้างก้อนหินโคตรเถื่อนนี่ นี่ กระโดดยิงเอานะครับผมจะได้ไม่แบบ จะได้ไม่ยิงโดนขื่อนะครับ โอเคโอเค อึบ อ่ะ มายิงต่อเหมือนเดิม ยิง ยิงยิ่งกว่ากีก้าอีก เออ ถ้าเอาพวกสัตว์มารุมกัดเอาน่าจะดีกว่านะครับผมคิดว่า น่าจะไวกว่าเนาะ นี่ มันลงไปอยู่ในลาวาครับมันโดนบัฟฮะ มันโหดมันโหด ใครเป็น ลาวาโกเลม โคตรเถื่อนโคตรอันตราย นี่ ไปยิงไปฮะทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวจะกอคลิปให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะคอคลิปให้ เออ อือ โอเค กระโดดยิงเหมือนเดิม เออมันจะได้ไม่ยิงโดนขื่อ จะได้ยิงโดนแบบโกเลมเต็มๆไง เฮ้ยมันจะคว้าง โอเค นี่ ยิงไปนะครับผม ยิงทั้งวัน นะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับผมไม่มีลูกซองบูปินใช่ไหมนะครับผมต้องเสียลูกซองไปถึงสามกระบอกนะครับผม <laughs> ลูกซองพังไปสามกระบอก ยิงแบบทั้งวันนะครับนอนยิงอย่างเงี้ยนะครับ กระโดดยิงกระโดดยิงนอนเล่นเกมอยู่ทั้งวันเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> กว่าจะผ่านนะครับกว่าจะได้บูปรินมา แม่แต่พอได้บูปรินมาเราก็สบายขึ้นเยอะนะครับเราสามารถย้ายบูปรินนะครับผมไปแมปอื่นก็ได้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยิงไปก่อนเนาะ พกมาเลยกระสุนสักพันห้านะครับพันห้า พันห้าพันหกนะครับ ยิงไป ยิงไป ควงก้อนหินยัง ควงหินแล้ว โอเค เราก็แค่หลบนะครับ เออ นี่ ควงไหมควงไหมควงควงควง ปึ๊บโอเค นี่ นี่ไง นี่ไง อือ อืออือชาร์จกระสุนนะครับทีนี้ โอเคมันควางแล้ว อืม อึ๊บตอนแรกที่ไม่มีชุดเกราะบูปินนะครับผมโดนมันขว้างก้อนหินทีเดียวตายห่าเลยนะครับ <laughs> ตายเลยนะครับผมแม่ต้องหลบมันแบบทุกดอกอะนะครับแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆดีที่มันไม่มีท่าอะไรเยอะแยะนะครับผม ดีที่แบบเขาทำจุดยิงฟรีให้นะครับแม่เป็นจุดนี้นี่เองนะครับ ยิงแกไปฮุกขึ้นมานะครับปึ๊บหลบหลีก โอเค นี่ นี่เดี๋ยวจะกอคลิปให้แล้วกันนะครับแต่คลิปมันยาวเกินนะครับผม เออ โคตรลำบากบอกเลยนะครับผม นี่แหละนะครับผม เล่นแบบเล่นแบบไม่ปรับ damage นะครับ <laughs> อยากเล่นแบบ official ไง เออ อยากลองแบบ official official เป็นไง เจอยากเข้าไปนะครับผม ของจริงนะครับ เออ คว้างมาดิ คว้างมาเลย นี่ ยิงฟรีไปฮะ ไม่รู้เลือดเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ หลบก่อน โอเค จะส่องให้ดู สี่หมื่นเก้าพัน ครับผม โอ้ ยาวไปฮะ อืม ลูกซองผมน่าจะทนทานอยู่นะครับผม เป็นบูปินอันนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เกือบ เกือบ มัวแต่ยิง ดีได้ ยิงยังติดคือนะครับ ไม่งั้นผมโดนแน่เมื่อกี้ ประมาทไม่ได้ฮะ ไอ้ตัวนี้ ถ้าประมาทเดี๋ยวเป็นเหมือนผมนะครับ ขี้แตกนะครับ อือ อือ อย่าเผลอกระโดดลงไปในลาวาแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ คิดถึงช่วงลงดันเจี้ยนแรกๆเลยอันนี้นะครับ ช่วงตีบอส แหม่ แบบได้ยิงทั้งวันเลยนะครับ พกน้ำพกข้าวมาด้วยนะครับ เออ พกพวกน้ำพกข้าวมาด้วย นี่ผมพกน้ำมาด้วยนี่ เออ เอาไว้กินนะครับ ผมข้าวก็นี่ไง นะครับ น้ำยาเพิ่มเลือดก็มีนะครับ คุ้มนะครับ เออ ในใจก็อยากให้พกกระสุนนะครับผม แล้วก็ไอ้พวก grappling hook พวกล่มมานะครับ เยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวกระสุนไม่พอเราจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ เรายิ่งบางอยู่ด้วยนะครับผม เออ โอเค เฮ้ย จะคว้างวะ ฮึบ อ่า นี่ไง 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 เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะนะครับ ไม่รู้ว่า buff buff ผมมันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะผม ถ้าผมออกเกมเข้าใหม่ตรงนี้เนาะ เออ ถ้าผมไม่มี buff น้ำหนักผมอาจจะเก็บของกลับบ้านไม่หมดนะครับ เออ ผมอาจจะเก็บของกลับบ้านไม่หมด เพราะว่าของมันหนักมากเลยนะครับ ควงยัง โอเค ควงละ ฮึบ มันให้ของโคตรเยอะนะครับผม เออ แต่มัน แต่มันต้องสุ่มนะ เออ มันไม่ได้ได้แบบเหมือนเดิมทุกรอบนะครับ มันต้องสุ่ม มันต้องสุ่ม อ๋อ หิวข้าวเว้ย โอเค ถือข้าวมากินด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ผมมีเห็ดอยู่ คอนซูมีไป โอเค คอนซูมี ทิ้งพวกคิตรงคิสตันไปนะครับ ของหนักนะพวกนี้นะครับ เอาเฮ้ย โอ้ เมาเห็ดฮะ เมาเห็ดแป๊บนึง เดี๋ยวเรามองเห็นก่อน เมาเห็ดครับผม กินเห็ดไปเมื่อกี้ฮะ เมาเห็ดเลย น้ำก็กำลังหิวครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวจะประหยัดเท่าที่ประหยัดได้นะครับ ไม่ผมก็มันฮะตายก่อนนะครับผมหิวตายตรงนี้ เออถ้าไม่อยากหิวน้ำหิวข้าวบ่อยก็ไม่ต้องกระโดดนะครับ ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดอ่ะ เดี๋ยวจะประหยัดยิงนะครับผมประหยัดยิง นี่ ประหยัดยิง เออประหยัดยิงประหยัดยิง เฮ้ย ทั้งวันแน่นอน เออ เออเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เออ เออหลบหลีกหลบหลีก <laughs> จุดยิงฟรี นี่ เออ เออ ยิงฟรีไปครับยิงฟรีไป เฮ้ยหลบก่อน นี่ไง เออ เออ ยิง ฮึบ โอ้ย <laughs> ตกใจยิงตัวเอง เออ หลบหลีกหลบหลีก อืม อือเจ็บไหม นี่ไงเฮ้ยถ้าโดนหัวมันจะ โอเคตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เดี้ยงแล้วแหละนะครับ ยิงมานานมากนะฮะ เลือดเหลือประมาณห้าหกพันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปกดกระโดดนะเมื่อกี้นี้ <laughs> ควรจะหลบนะครับมีบ้างฮะโดนไปสองทีครับเกาะเกือบพัง ไอ้ขี้โกงนะครับ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แหม โอกาสสุดท้ายของเรามาละอืมเรียบร้อยฮะโอ้โหกว่าจะตาย <laughs> ยิงตั้งแต่เช้านะครับ ยิงตั้งแต่เช้า โอ้ยนะครับผมตัวบิดตัวงอไปแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องกระโดดลงไปให้ถึงนะครับผม ถึงตัวเขาเนาะ เออ ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมคิดว่าอันนี้ ฮึบ เฮ้ยเบรกได้ไหมเบรกได้ไหม เบรก เบรก ถ้าเบรกผมจะยิงแกเป็นฮุกแล้วนะ ยิงเลย <laughs> เสียเกมฮุกนะครับผมอันนึงไม่เป็นไร ดูของสิโอ้โหเป็นไงลูกซอง damage สองร้อยยะ มันได้งี้สิวะนะครับโอ้โหชุดเกราะ armor สี่ร้อยฮะดูดูชุดเกราะหน่วยสวัสดดูชุดเกราะหน่วยสวัสด หูสุดโปเคนนะครับผมโอ้โหฝันไปหรือเปล่าไอ้น้องใส่เลยทิ้งชุดเกราะเก่าไปนะครับ จะได้ไม่หนักอันนี้อ่านอะไรเนี่ย อ่านเพคคีนะครับไม่ค่อยได้ใช้ทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวมันหนักของเปล่าๆนะครับ อันนี้โอ้โหดูดูโอ้ยค่าความแบบความทนความหนาวไงอันนี้เออทนความหนาว <laughs> เฮ้ยโอ้โหชุดเกราะหน่วยสวัสดผมโคตรโหดนะครับเดี๋ยวต้องไปหาโพลิเมอร์มาเยอะๆนะครับผมมาครับดูดิดูดิ เฮ้ยโหดจัดโหดจัดนะครับผม อันนี้ก็ชุดเกราะทำให้เย็นนะครับไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ส่วนนี้เป็นโล่นะครับผม เอ่อเอาโล่เอาโล่เอาโล่สีสีทองมาแล้วกันนะครับอันนี้สีธรรมดานะครับ เป็นโล่ธรรมดา เออมันหนักนะครับผมโล่อันนี้ โหมันหนักเท่าไหร่เนี่ยหนักยี่สิบเลยเหรอนะครับ งั้นก็ทิ้งอันนี้ไป โอเค เดี๋ยวยิงแก้ไปฮุกขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าโอ้ยไม่ต้องยิงก็ได้นี่ ฮึบน่าจะถึง อ่า เดี๋ยวมาดูของใน airdrop กันหน่อย โอ้ยปืนพกปืนพกอ่าจัดไป เยี่ยมเลยเฮ้ยวิ่งขึ้นทางนี้ดีกว่าทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่า เออวิ่งมาทางนี้ดีกว่าฮึบ ตัวนั้นมันอันตรายร้ายแรงอ้าวบูปินปืนพกนะครับผมอันนี้ เยี่ยมเลยนะครับได้ของมาคุ้มอยู่นะทำไมกดวิ่งไม่ได้วะเนี่ยฮึบวิ่งอ้อมข้างหลังมาอือโดดอย่างนี้นะครับ แหม่อยากทำให้ผมตกละสิเอออยากทำให้ผมตกละสินะครับคุณผู้ชม มันยากตรงที่แบบเราจะล่อนลงไปเอาตัว เอาของในตัวเขานี่แหละนะครับผมมันยากนะฮะโหได้เคียวสีฟ้ามาว่ะ เฮ้ยแล้วตรงนั้นมี airdrop อันนึงไง เออเสี่ยงโชคไหม ฮึบ เสี่ยงชีวิตมาเอาเลยเนี่ยโอ้ยธนูครับ ธนูเหล็กฮะ damage เกือบสองร้อย ปะกลับบ้านกันดีกว่ารอบนี้นะครับไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะครับผมถ้าไม่ตกลาวานะครับผม อ้าว โอ้ คริสตัลลองหนมันเกิดเลยนะครับผม โอ้ดูความนานของการยิงนะครับผมยิงจนคริสตัลเกิดอีกรอบนึง เออ เออรอบนี้ไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับผมเพราะว่ามีชุดเกราะ armor ใส่แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมมี armor อยู่ในตัวเกือบพันหนึ่งเลยนะครับ โอเคอ่าคราวนี้เขาก็จะ cooldown ฮะบอส ห้าสิบหกวินะครับถึงจะกลับมาตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมออกเกมเข้าใหม่มันก็มาตีได้อีกรอบหนึ่งเฉยเลยนะครับ เออถึงจะบอกว่าขึ้น cooldown นะครับผมแต่ว่าถ้าเราออกเกมเข้าใหม่นะครับมันก็จะรีให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับเราสามารถนั่นนั่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> อันนี้ผมออกเกมนะครับผมออกเกม เออแต่มันก็ยัง summon ได้อีกรอบนึงนะครับแต่ผมไม่ไหวแล้วนะครับผมต้องออกไปครับลูกปืนลูกซองก่อนนะครับผม เออไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วเอาของแค่นี้ไปก่อนก็พอนะครับ โอเคตรงนี้ก็ระวังตกลาวาฮะ ฮึบ เอ้ย มาไอ้พวกขี้รูทของ อยู่ตรงไหนเนี่ย ตัวนี้ต้องยิง grappling hook นะครับ เราโดดร่มไม่ถึงแน่ๆ นี่ ยิงไปเลย เออ โอ้ย พวกรอ loot ของพวกนี้ อืม ไอ้พวกนี้รอ loot ของพวกเนี้ย เก็บให้หมด นี่ไง โอ้ย ชุดพังเลยว่ะ โดนมันฉกทีเดียวชุดพังเลย เอาอะไรมาใส่ดีปะเนี่ย โอ้ ไม่มีชุดเกราะนะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโง่ อืม ไอ้โง่ ไอ้โง่ เดี๋ยวขอทิ้งไอ้นี่ไปเลยนะครับ จะได้ไม่หนัก จะได้แบบวิ่งแบบคล่องๆอ่ะ ผมเหลือแค่ชุดหน่วยสวัสดที่ยื้อชีวิตผมไว้ตอนนี้นะครับ ปะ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 อ่า ตรงนี้เล็งให้ดีนะครับ โอ๊ย โอ้ย พวกขี้รูท ไอ้พวกขี้รูท ไอ้พวกนี้ไม่ทำไม่ตีบอสอะไรเลยนะครับ รอรูทของจากผมอย่างเดียว โอ๊ย โอ๊ย อย่าติดพิษ อย่าติดพิษ ไม่ใช่ละ กระสุนก็ชอบมาหมดตอนนี้ จะติดพิษแล้วเนี่ย โอ้ย ยิงไม่โดนเลยอือโอเค โอ้โห ดีนะยังไม่ติดพิษนะครับ ไอ้ค้างคาวตัวเดียวนี่โคตรปั่น อืม โอเค เล็งให้ดีฮะ นู่นเลยนะครับ เราจะไปตรงนู้นเลย กระโดดตรงนี้ก็ได้วะ ให้มันไกลๆ เราจะรูทของตรงนี้ให้หมดเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมไม่เอาแล้วนะครับ ผมพอแล้ว แค่นี้ก็ยากพอแล้วนะครับ เออ ไม่เล่นด้วยแล้วไอ้น้อง ไปละ โอเค จอดตรงนี้พอดี ฮึบ โคตรฟุก อ่า แต่ยิงมาตรงนี้ฮะ grappling hook อ่า grappling hook ช่วยชีวิตนะครับผม วิ่ง ทีนี้วิ่ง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  อย่าหยุด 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 ถึงแม้จะติด ถึงแม้จะติดก็ตาม อย่าหยุดครับ วิ่งฮะ หยุดยิงหน่อยก็ได้นะ หมั่นไส้งู อ่า ถ้าเรารอดตรงนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ ขอมุดก่อน ขอมุดเข้าไปก่อน เออ เออ รูปลอดภัย รูปลอดภัย เย้ นะครับผม ฮ่าฮ่า ทำอะไรเราไม่ได้เลยพวกนี้นะครับ นี่ไง นี่ไง โอเค อือ ซ้ำมาเลยนะครับ หนี เรียบร้อยฮะ โอเค โอเค อันนี้ก็ไต่เถาวัลย์ครับ เกือบ มันไปอีกทางหนึ่งได้ไหมวะอันนี้ อืม เออเราสามารถไต่เถาวัลย์ตรงนี้ได้นี่หว่า เออ ไม่น่าโดดมาเลยนะครับ ตรงนี้จะรอดไหมเอ่ย ฮึบ ไม่รอดฮะ ตกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน ตกเหวฮะมันต้องใช้ grappling hook แหละผมว่านะครับเดี๋ยวเดินขึ้นก็ได้วะ หลบไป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 โอ้ยยิงไม่ตายไง อืออืออุ้ยอุ้ย ชุดหน่วยสวัสดชุดหน่วยสวัสด อือ อืออืออือโอ้โหใหญ่มุมตรงนี้โคตรน่ากลัวนะครับ ดูดินะครับมันห้อยคนไว้ด้วยโอ้โหทำน่ากลัวเกินนะครับเกม อย่างนี้อัดอัดเข้าเน้นอัดเข้าเน้นอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อัดเข้าเน้น อัดเข้าเน้นเน้นเน้นไอ้งูไอ้งูทีหนึ่งพอนะครับเฮ้ย เกือบไปแล้ว ไอ้บ้าเฮ้ยนะครับ เออ เออ โอเคโอเคเดี๋ยวเดินออกครับ อ่า ไปนะครับผมออกมาได้แล้วนะครับเรียบร้อย แต่จะออกไปอีกทางหนึ่งนะครับผม เออคนละทางกันเลยนะครับ รู้สึกว่าเราต้องขึ้นข้างบนฮะอันนี้เป็นทางข้างล่างครับผม เอออันนี้เป็นปากถ้ำข้างล่างนะฮะ เราเข้าไปตรงข้างบนนะครับผม นี่นี่เราเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคกิฟฟินโอ้โหรอนานมาก พ่อไปลงนรกมา พ่อไปลงนรกมา กว่าจะได้ของนะครับ นี่มันจะเป็นสองรูอย่างงี้นะครับผม เออเราวิ่งออกมาข้างล่างไงเมื่อกี้นี้นะครับเราไม่มี grappling hook โอ้โหของนี่แทบหมดตัวฮะ แต่ก็แลกมากับลูกซองครับผม blueprint damage สองร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ crossbow damage สองร้อยฮะ โอ้โห แล้วก็ธนูเหล็กไง damage เกือบสองร้อยอ่ะ โอ้ชุดสวาดโคตรโหดนะครับ ป่ะได้กลับไปครับกันให้หนำใจครับผมคราวนี้ กลับบ้านดีกว่ากิฟฟิน โอ้โห สุดจริงๆฮะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับผม ไป เฮ้ย airdrop เหลืองน่าจอดดูว่า airdrop เหลืองเนี่ย มันชอบให้ของดีครับ airdrop เหลือง เออมันลงมายังล่ะ สงสัยยังจะไม่ลงครับ โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอยากได้แค่ลูกซองฮะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าของครับยังไม่มีนะครับผมนี่ นี่เลยนะครับผมของที่เราได้มาเนาะก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ารอบแรกที่ผมลงไปมันจะได้เยอะกว่านะแต่ว่าจะเป็นของสีม่วงนะครับผมส่วนใหญ่นะครับมันจะสลับกันไปสลับกันมาแล้วมั้งนะผมคิดว่าดูดิโอ้ยได้ของมาอย่างเยอะนะครับผมบูปริน โอเค อ่ะหรือสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็มันมากๆเลยนะครับผมไปลงบอสโกเลมนะโอ้โหกว่าจะได้แบบ <laughs> กว่าจะได้คลิปนี้มาเนี่ยนะโคตรลำบากนะนะไอ้น้องเออโคตรลำบากนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แม่